ยาคุณภาพค่ะ แล้วก็ราคาดีค่ะ ไม่แพงค่ะ ค่ะ ชื่อนันนะคะ นันทวรรณ ภู่วงศ์ค่ะ เป็นเกษตรกรจังหวัดชัยนาทค่ะ ตั้งแต่จำความได้ก็ครอบครัวทำมาประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ปัญหาบ่อยๆ มันเป็นแต่ละฤดูกาลนะคะ มันมันจะต่างกัน บางฤดูกาลก็เป็นโรค บางฤดูกาลก็หนอนกอ บางทีก็เพลี้ยกระโดด
อ่าแล้วเราเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ
ชุดเสือปราบหนอนดีค่ะ
ทำไมถึงเลือกตัวนี้คะ
เออเคยใช้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ได้ครบทุกหนอนนะคะ แล้วก็รวมพวกแมลงบินด้วยค่ะ ก็เลยมั่นใจก็เลยเลือกตัวนี้ค่ะ เพจนี้ก็ดีนะคะ ได้ร่วมสนุกแล้วก็ได้ของรางวัลจริงด้วยค่ะ มาร่วมเล่นสนุกกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
ปึ้ง ติดเลย ติดเลยนะ